สวัสดีครับ นะครับ พบกับจ่าภูมิคุมเซิงนะครับ ในช่อง4หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สิพาพี่พาน้องมาลงปลาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งพี่น้องลงปลาว่าลูกบ่สิได้บ่นะครับ อยู่บ้านนะครับ โคกใหญ่ไผ่คำบอน ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ เมื่อสักครู่เดี๋ยวเวลาก็สิ 4 โมงเพิ่นก็สิลงปลานะครับ ผมก็สิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันสิได้บ่พี่น้องครับ นะครับ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ชมบรรยากาศนะครับ พี่น้องครับ ไปครับ ตามผมไปเบิ่งครับผม ครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เบิ่งนะครับ ครับ พี่น้องหลายหลายครับ บ่ต่ำกว่า 200 ผมว่ามื้อนี้ครับพี่น้อง ครับ เบิ่งพี่น้องครับ มีทั้งสะดุ้ง มีทั้งแห มีทั้งนะครับ นะครับ คุณนะ หลายดามครับ มีฮอดแพพี่น้องครับ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ ถ่าเวลาพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ก็ 3 โมง 45 กับ 50 ไปพี่น้องครับ กำหนดการคือ 4 โมงพี่น้องครับ เบิ่ง ใกล้แล้วครับ เพิ่นแล้วนะครับ นะครับ กำหนดการคือ 4 โมงพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆซะก่อนพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ รอบๆ ครับ พี่น้องครับ อาจสิมืดจักหน่อยนะครับ
เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบ
เบิ่งพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านโคกใหญ่นะครับ ไผ่คำบอนนะครับ ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เป็นการร่วมกันทำบุญนะครับ พี่น้องครับ ทำบุญนะครับ ลงปลาทำบุญนะครับ เพิ่นสิสร้างวัดนะครับ เพิ่นสิบูรณะวัดนะครับ ผมถามผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่า พี่น้องครับ รอเวลานะครับ รอเวลานะครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยพี่น้องครับ เดี๋ยว
นะครับ
เบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศนะครับ ผมสิย่าง
ถ้าพี่น้องเราที่เตรียมความพร้อมแล้ว
เรื่อยๆนะครับ
ขึ้นมาฟังก่อนนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบนะครับ
เบิ่งพี่น้องครับ
แต่พี่น้องเขายังบ่ทันได้ขึ้น
คนก็หลายอยู่ได้พี่น้องครับ
เป็นระเบียบนะครับขอเชิญขึ้นมาสักก่อนนะครับ
บริเวณ
ขึ้นมาแล้ว
ครับ
พร้อมแล้วเราก็จะลงไปพร้อมกันนะครับ
เบิ่งครับ พี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องครับคนหลายขนาดนะครับ มีแต่ผมแล้วครับจ่าภูมินี่แหละ เฮ็ดบ่เป็นนะครับ หว่านแหก็บ่เป็นหากินบ่เป็นครับ เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่ง พี่น้องครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ หนองอย่างครับเอิ้นหนองอย่างเฮ้ยนี่หนองบักสองบ่ บ่ฮู้บ่หนองอย่างเฮ้ยครับนี่ หนองบักสองนะครับนี่ครับหนองไอ้สองเพิ่นว่านะครับ เบิ่งพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าพี่น้องครับถ้ารอเวลานะครับเหลืออีก5 นาทีพี่น้องนะครับก็จะได้ หว่านพร้อมกันพี่น้องครับ ครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ นี่ครับคนขายตั๋วนะครับย่างขายตั๋วมีแต่พวงงามๆครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงเวลาแล้วพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องครับ ครับ <laughs> นี่ครับในบรรยากาศนะครับบรรยากาศพี่น้องเพิ่นมา โอ้เป็นตะมวนครับเป็นตะมวนหมดนี่
นับถึงสามนะพี่น้อง นับถึงสามนะผมจะนับถึงสามมาหนึ่ง
พี่น้อง นับถอยหลังนะพี่น้องครับ
สอง สาม ฟังนะพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆนะ ครับจับปลาในมื้อ้นี้นะครับ
โอ ครับผมนะครับ
ร่วมกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามาซอยกันนะครับมาซอยกันนะครับร่วมกัน
ดอกอาทิมืดจะหน่อยนะครับ
ขอขอบคุณพี่น้องเข้ามื้อนี้ขอให้บุญเป็นกุศล
เพิ่นมาน่ะถ้าเบิ่งพี่น้องครับมันสิได้บ่
ที่พี่น้องเข้ามาร่วมสร้างกันมื้อนี้นะครับ
ครับป่าสิมีครับพี่น้องครับ
เป็นกุศลดีนะฮะให้พี่ให้น้องเข้ามีความสุขความเจริญนะครับ
พี่น้องครับ
ให้มันบานลำลำเรื่อยๆนะครับการตก
สิมานบ่พี่น้องครับ
ภาวะโรคระบาดโควิดนะครับให้ตัว ผ่านโควิดนะครับให้พี่น้องเข้า มันบานกันทุกคนนะครับ
เบิ่งสะดุ้งใหญ่พี่น้องครับ ที่ซูมให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งสะดุ้งใหญ่ครับ เบิ่งพี่น้องครับ
โอ้ แหมาล้างตัวนี้ไหม
บ่ได้เห็นปลาใหญ่ยักตัวอยู่ครับพี่น้องครับ
มีหมดแล้วปลาใหญ่
นะครับ พี่น้องครับบรรยากาศ ดูบรรยากาศนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
ว่าไปปลาว่าเท่าไหร่ว่า
ปลากับบ่หลายดอกครับเพราะเบิ่งแล้วบ่เห็น โอ้พุ่นนะครับพุ่นพี่น้องครับ
สวยสวย
พี่น้องครับ บ้านโคกใหญ่ไผ่คำบอลนะครับตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องครับ
จ้อยจ้อย อยู่ข้างนี้
ดูบรรยากาศนะครับ การหาปลานะครับ ลงป่าพี่น้องมื้อนี้ครับ
ปลาแห้งๆ โอ้ไก่ปลานั่นนะ
ขอบคุณครับ
กันปลาฉันบอกแหไปหน่อยวะ ว่าแหเจ็บเป็นเนาะ
ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศไปเรื่อยๆ ดูเลาะตีนฟังเนี่ยบ่ทันได้เห็นไผเอาปลาขึ้นอยู่พี่น้อง <laughs> จักสิมีบ่มีจักสิคุ้มบ่คุ้มมื้อนี่
อ่า
ครับ บัตร200พี่น้องครับ บัตร200นะครับ เบิ่งบรรยากาศบัตร200นะครับ ครับแล้วก็เลาะตีนฟังเนี่ยบัตร100พี่น้องครับ นี่นะครับบัตร100นะครับโอ้พุ่นได้แล้วครับพุ่นนะครับ ตัวบักใหญ่พี่น้องครับ นี่ครับนี่ครับคนนี่ครับหมานะครับ
โอ้
ขาด
ออกไปแล้ว
โอ้ขาดเลยยังอยู่ ยังอยู่ยัง
โอ้ผมพี่น้องครับ
ปลากำลังวิ่ง
ปลากำลังแล่นพี่น้องครับ เอา นะครับพี่น้องครับเบิ้งครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ ก็พอมีอยู่ครับป่ากันนะครับเรื่อยๆครับแต่ว่าบ่หลายปานใดผมเบิ่งเพราะว่า สระมันใหญ่พี่น้องครับสระใหญ่ไปได้ ครับบ่ต่ำก็ประมาณจักไร่หน่อยนี่ครับสระนี่
10 ไร่
10 ไร่หมดนะครับพี่น้องเบิ่งครับ
ป่าน้ำเลิกอยู่
ครับน้ำก็เลิกพี่น้องครับ อาจจะเอายากจักหน่อย เบิ่งบรรยากาศนะครับ ครับ แหพันได้อยู่ครับผมเบิ่งแหพันได้ถือจักโตอยู่ครับเบิ่งเลยนี่มีแต่สะดุ้งครับ โอ้
โอ้ถือแล้วตัวนึงเอา
เดี๋ยวผมสิ นี่พี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับโอ้เพิ่นมานะครับ โซนะครับโซนะครับ โอ้ครับพี่น้องครับเบิ่งบักใหญ่เลยตัวนี้ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับได้จักตัวแล้วครับ2 ตัวแล้วพี่น้องครับบักใหญ่ครับ
อย่างละทั้ง
โอ้ครับเบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ยกให้เบิ่งนะครับ นี่พี่น้องครับ2 ตัวบักใหญ่ครับโอ้บักตัวละ3 โลแล้วผมว่าสุดยอดเลยครับนี่ครับ นี่ครับเจ้าของเพิ่นนี่ครับแน่นอนแน่นอน มาแล้วครับมาแล้วมือนี่ ครับ เบิ่งพี่น้องครับโอ้นี่ก็เริ่มได้แล้วครับเริ่มได้แล้ว
ปลาบ่ก็ตื่นคน
ครับ
ปลาแท้บ่มีคนถือแล้ว
นี่ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมมาสุดท้ายให้ไปเรื่อยๆครับ ครับคน ครับ นะครับนี่ก็ได้ครับว่าปานไหนครับ หมานี่เลยครับมันเอามาแม่ให้พันหมาเนี่ยครับ เดินครับบรรยากาศดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ผลครับพี่น้องครับผมสีสู้มันเบิ้งครับโอ้ คุณครับอยู่สะดุ้งคนบักใหญ่เลยคน
ปลาอย่างนั้นคือกันน้องหน่อยพุ่น อันนี้แดงคือของเจ้าละ
เบิ่ง เบิ่งครับพี่น้องครับมัน
อันนั้นไม่มีแท้
จังว่าเอาข่าวสารมาในแฮ
รู้ว่าไปเอาสายมาในแห่ในถุง ในอันนั้นในถังนั่น
เบิ่งครับ
ปิดตำรากับ ปิดตำราเสียนแห่จากกำแพงเพชรเนี่ย
นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆ
ว่าเป็นตาตับแตก เลยว่าแฮโดด
นะครับผมก็อยากว่านเป็นคือเพิ่นอยู่พี่น้องครับแต่เฮ็ดบ่เป็นครับหัดมาหลายปีแล้วครับบ่เป็นเลย นะครับสิได้หัดใหม่ดอก นะครับ พี่น้องครับบรรยากาศนะครับ เพิ่นกำลังสิว่านครับ
คนที่ออกก้อน
ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง4หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เบิ่งพี่น้องครับคลิปนี้พามาหาปลาพี่น้องครับ มาลงป่านะครับอยู่บ้าน โคกใหญ่ไผ่คำบอนนะครับตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องครับ ครับเด็กน้อยก็มีนะครับผมอายได้น้อยหนึ่งกับบ้านแห่เก่งมานะครับ ส่วนนะครับโอ้ นี่น้อยก็ เบิ่งน้อยนะครับนี่ บักลาสู้ให้ไอ้เบิ่งนะบักลาคือแน่นอนในโต โอ้ได้ปลานิ้นหมุนครับ คุณนะผมอายเลยนี่ โอ้ยเก่ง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 
ขอประชาสัมพันธ์ถึงพี่ถึงน้องเด้อลูกหลานนะเด้อครับเด้อ
โอ้พี่น้องครับ
เบิ่งแง่แง่ ที่ลงบางเที่ยลงไปน้ำน้ำใน นี่ก็จะขอประชาสัมพันธ์
เบิ่งครับไปหน่อยนะครับ
ถึงพี่ถึงน้องเฮา
ผมอาจสิ มืดจังหน่อยนะพี่น้องครับ
ถึงลูกหลานเฮานำในเรื่องครับเด้อ
มืดจังหน่อย นั่นครับเก่งเก่งเก่งยอมรับว่าเก่งครับ ไอ้บักลายกให้เบิ่งนกละ ปลายัง โอ้โหปลานินพี่น้องครับปลานินปลานินปลานินครับ <laughs> พี่น้องเก่งเก่งเก่งครับน้อยๆปานนี้ก็เก่งครับเก่งก็จ่าภูมิอีกจ่าภูมิเฮ็ดบ่เป็น เบิ่งครับผมสิพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ไปได้ก็ได้บ่ก็ เบิ่งพี่น้องครับ บ่พี่โอมีหยังเกิดขึ้นเลยพุ่นวะ โอ้ย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ